มา มาอย่างไว ไว ไวตอนไหนไม่รู้ โอเค แป๊บนึงขอเช็คไลฟ์อีกรอบก่อนนะ โอเค เป็นไลฟ์หน่อย เออ นี่ แจ้งหลังบ้าน ไม่ทราบละ เรียบร้อย มา คนสวัสดีครับ วันนี้จริงๆแล้วมันเป็น part ที่หลังจากไลฟ์โดนตัดเนาะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มันมีอาการกระตุกก็เลยลงไลฟ์ไปแก้ก่อน มันจะได้ไม่เกิดปัญหาซ้ำสอง แล้วคือเราเราจะได้ดูแบบอย่างสนุกมากขึ้นนะ โอเค น่าจะปกติแล้วไหมนะเอิกอักสรุปเสียงหายค่ะ ตึงเลย โอเค ไม่รู้ว่ายังมีปัญหาอยู่ไหม โอเคน่าจะกลับมาปกติแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย เรื่อง นะคะ แม่เลย โอเค เอาเดินทางกันเถอะ ในยุคที่เคเฟยังไม่ตกสู่ความสงัด ไม่มีใครสามารถต่อกรกับมันได้ แต่วันนี้พวกเราจะรับช่วงต่อในหน้าที่ของทวยเทพ และปกป้องสรรพชีวิตใน Amphoreus ด้วยตัวเอง
さあ、
ร่วมกัน
共に英雄になる時が来た。
เป็นวีรชนไปกับฉันเถอะ